สวัสดี อะไรเหรอ อ่า ชึบ ชะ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  จับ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  เสร็จแล้ว รีดรีดเสร็จแล้ว ใส่เสื้อ ว้าว เอาน้ำหอมมาด้วยนะเนี่ย ชึบ ชึบชึบ เปใหญ่ชาชา ชึบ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  อืม เอออันนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อืม โอเค แล้วก็ฉีดน้ำหอม อันนี้อีกห้อง เฮ้ยดูโทรทัศน์ดีกว่า งำงำงำ เฮ้ยอร่อย อืม ถอดแว่น เก็บ <laughs> มีเพจสวย อืม เพราะว่าจะไม่มีใครเห็น ไปแล้ว ไปดูอยู่ข้างนอก ดู ปูมีหลายห้องอ่ะ อีกคน นี่ ก็ตาม ใช่ คน โอเค ลบลบลบ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่าง โอ้ กลับไปห้องเด็กคนเดิมดีกว่า เฮ้ย ไม่ต้องไปอาบน้ำดีกว่า นี่จะลบตรงนี้ออกยังไงเนี่ย ลบไม่ได้ โอเคไปอาบน้ำดีกว่า อืม แปรงฟันแปรงฟัน เสร็จแล้ว ชึบ โอเค เปิด โอ้ยเย็นสบาย ชึบชึบ ชึบ ตรงนี้ก็มีสบู่ ชึบชึบ ชึบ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  ลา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  เอ้ยลืมปิดที่มา ลาลาลา นี่อะไรอ่ะ ก็ไม่ใช่ คุณยายกำลังทำกับข้าวยานอยู่ ทำอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เลยมั่วตัวเลย อืม โอเคยายจะเอานี้ เอ้ยทำไมไม่เปิดเนี่ย เอา กินเข้าไปเลย โอ้ มันมันทำยังไงเนี่ยเออ ช่าง ชึบ เสร็จแล้ว ในนี้มีปลาด้วย เอาปลาซาดีนมา โอเค นี่คือปลา กินไปหน่อยมั่งไง ออก เสร็จแล้วเออเปิด จานอยู่ไหนอะ นี่ไง โอเค งั้นมากินข้าว เสร็จแล้ว สบายจริงๆ เป่าเป่าผม ปิดไว้ ไปแต่งตัว ฉีดน้ำหอมด้วย แล้วก็ป๊กป๊ก ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่เอา อันนี้ ก็ใส่เสื้อ เย้ อืมเอาหมวกด้วย เอ้ยใส่หมวกสีเออโอเค มาแล้วคุณยาย ว้าว เอ้ย อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะหลาน ต้องล้างจานอีกแล้ว จะให้หนูช่วยนะคะ ได้เลยจ้ะหลาน ล้างจานไม่เห็นยากตรงไหนเลย ชึบ จานวาง แล้วก็ซ่อม ใส่น้ำแล้วก็ถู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  ถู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  ถูเสร็จแล้ว แล้วก็ปิด เอาไปเก็บไว้ เก่งมากนะหลาน ไม่เป็นไรค่ะ เก็บ เก็บไว้ดีๆเลยนะหลาน ค่ะคุณยาย อืมลืมปวดบ้าน เดี๋ยวเก็บหมวกคืน อืมโอเค กวาดกวาด นี่กวาดนี่ด้วยกวาดนี่ด้วยเสร็จแล้วไปเก็บคืน โอเค โป๊ะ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  ชัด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  โอเค อืม ใส่ไว้ดีกว่า เสียงหายไป ฮ่า ขี่สเก็ตบอร์ดได้ไหมเนี่ย บึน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  ฉันชอบอ่ะ